สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับสวนหน่อไม้อีกแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วครับ MJ Farm by ไฟดำ Channel
เจ้หน่อไม้ครับ
วันนี้พาเขามาสวนหน่อไม้ครับ
มาเบิ่งมาเบิ่งครับ
อยู่หลังฟาร์มหมูครับอันนี้เป็นเล้าหมู
น้องใหญ่น้องใหญ่
ทอดเงาแล้วเอาไปซับไอ้หน่อไม้สมครับ เดี๋ยวเอาหน่อใหญ่ครับกินเลยกินเลยเออนั่นแหละ เอาไปให้แม่ซับหน่อไม้สมครับ
ส่งครับส่ง
ไอ้อย่างนอนละ นี่เท่านี้ได้เอาแม่เลย นั่นละ เจ้า โอ้มองนี่ปลูกได้ว่ามันหลายปีแล้วนะครับบ่ได้รื้อออกก็เลย ยังพอมีให้กินอยู่ หนานี่นะหน่อไม้ครับ <laughs> บ่ได้เบิ่งช็อตเด็ดนะ หนักหน่อไม้ตีลังกา พุ่นพุ่นเออพุ่น เอา <laughs> เอาไปว่างไปทั่วแม่สิลงก็ได้กองไปใส่ได้เลยมาเสียต่อเลย ต่อครับต่อเอา เฮ้ยนั่นไงเบามันไงหดเอาไปมันเป็นล่ำซะเอานอนนี่ เอานอนนี่ ทำตำ เออ
มันโลดป้า
ฝังไว้ บอมันไงหดนอนนั่นมันบ่มีนกน้ำหมองกินเด้ ตำ ปลาหน่อไม้ปลานี่เอาอย่าบ่เอายังว่านอนยาวมันบ่
นี่เนี่ยพี่แจ๊คข้างหลังพี่แจ๊คเนี่ย
ไหน เออเอานี่ท่านที่เอาอยู่นี่ท่านนี้นะสับหน่อไม้สมพอดีมันตำ นี่ ตำเออ นอนหน่อยนอนหน่อย จ้ะ หนาหน่อไม้ครับพี่น้องที่ใส่กันมีหลายอยู่ช่วงนี้ ว่าแท้อันนี้มันเป็นหน่อสามฤดูเนี่ยเฮ็ดดีๆออกสู่ยามครับว่าแท้ยามแล้งคันเขามีน้ำใส่นี่ออกคือกันได้ขายกัน ช่วงนี้มันโลละ40ป่ะยามหนาวมันบ่มีน่ะ แต่คันยามมีนี่10 บาทเท่านั้นละ เอาว่าคัน แปรรูปไป พร้อมแกงนี่ก็เป็นชุดเนาะเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าก็เป็นรายได้ อีกแบบหนึ่งอยู่ ชุดละ50 บาทบ่ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดขาย มีน้ำยานางฝานหน่อไม้ สยุมหนึ่ง มีเห็ดมีบักอึ เครื่องเคียงมันเหรอครับสำหรับไปแกงเนาะ พัด เนาะเออเอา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  ได้ปะ อันนี้เขาเอิ้นไผ่เลี้ยงครับไผ่อหย่างครับไผ่สามฤดูนี่ครับ
บริการผมหาหน่อไม้
อ่ะ
ได้นะครับ
บ่จ้างดอกเว้ายาก สับหน่อไม้ส้มครับ หน่อไม้ดองเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังหน่อไม้ดองเหรอ แม่เราเฮ็ดไว้กินตลอดครับ
ไม่ใช่ เรื่องสาว
อันนี้ก็เอาห้ำนี่เอานี่เอาเลย
มันพากันขี่รถหยังมา
นอนอีก
มือนี่พากันขี่รถหยังมา
ขี่รถไถแล้วเขาปลามาถึงมาบ่ได้เลย บ่ได้ดูแลครับแต่คันดูแลนี่ เขาเจ้าบ่ให้ขึ้นก่อหลายแบบนี้ อันนี้ ตาม ธรรมชาติ ตะกี้เฉพาะหน่อไม้ก็มีอยู่3ไร่ครับ 3-4 ไร่นี่แหละ ล่มออก ไป3ไร่เอ้ยล่มออกไป3แปลงแล้วเหลืออยู่นี่หลังฟาร์มนี่พอได้กินอยู่นี่แปลงนึง หน่อหน่อยบ่ครับ โอเค ใส่อีก แถวนี้บ่ขึ้นหน่อเนาะ โอ้ยุงก็มีหลายไปที่นี่ มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่ มันถือหน่อไปนำเดี๋ยวมันหลง
ไม่รู้คือ ไม่ฟัง คือว่าที่เรามึง
ใส่ เบาเบาเบา
ยัง
น้อยนี่น้อยเออ การเลย เดี๋ยวซับน้ำไม่สมโอเคเอามาน้ำที่ลง โอ้ล่ำกับ แก้วเนี่ยเอาไปใส่ประโยชน์ได้ ดีอยู่
ไม่ใช่บโดดเราเพชรมองโพเลย
ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์
มาโดนว่ามั่งไม่ไฟ
ปอหาแล้วมึงบอกทองทองด้วย ว่ามันทองด้วย
ในเพชรประโยชน์ได้ครับมา เพชรมองค่ะ
เนี่ยครับไม่ได้ดูแลมันอันนี้มันเป็นดอกตายกินบ่เนี่ย เอารถไถมาดันออกแล้วเนาะ เห็นไอเดียอยู่หม่องนึงแต่ของเขาเจ้าสิเป็นไผ่ตรง ป่าอั่นนอไผ่ตรง เพิ่นเฮ็ดอันร้านกาแฟอยู่ใต้ป่าไผ่นี่ครับเย็นดีอย่างนี้เนี่ย บ่ยาวบ่เอาดอกบ่เอาเอาไว้ก่อน มาเอานอยาวๆก่อนเลย มาพี่มาพี่ บ่ยาวแล้วบ่เอา ไผ่ตรง แต่ของเฮาเป็นไผ่สามฤดูไผ่เลี้ยงนะครับ แหล่งพันธุ์มาเนี่ยผมไปเอามาแต่แหล่งมันเลยครับแหล่งเขาเจ้าปลูกหลายๆนะอยู่อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมไปเอามา โอ้บ่แม่นหลายปีอยู่ติตะกี้ปลูกแม่นเบิดอะครับข้างฟาร์มทางพุ่นก็แม่น ไร่นาทางพุ่นก็แม่นตอนนี้รื้อออกของพุ่นเฮ็ดนาแล้ว ตรงนี้เป็นที่โล่ง นะครับ แล้วก็เหลือหม้องนี้บ่ทันได้รื้อนะครับ นี่ป่าใหญ่หน่อใหญ่ดีอยู่ มาแล้วบ่หามนี่นอนนึงเนี่ยไปเอานั่น อ่ะ
แล้ว เรียนไม่ช่วยกัน ทำฉันนี้ได้บ่ดี
โอ้ยนออวบๆอีหลีวะเดี๋ยวเข้าไปด้วยนั่งด้วยถ่ายรูปให้นั่งนั่งนั่งไป หนึ่งสองเก้า
อยู่กับพี่มันกินมันกินกับอยู่กับพี่มันกินหน่อไม้นะเดี๋ยวน้องจะทนอยู่กับพี่กินหน่อไม้นะเดี๋ยวน้องจะทน
หักเลย ฮะ ไหนวะ
ขอบคุณชาพระอาเอาหน่อไม้เอาหน่อไม้
เอาดิ
เอาหน่อ
โอ้ไปแล้ว
มันกินหน่อไม้กับแม่ยายอยู่เมื่อคืน
อุ้ยนอนเนาะนอเดี๋ยวอิ่มได้เลยแกงเนี่ย
มันเอามาเพราะไม่มีเงินเลย
แม่ซ้ำแขนเอารถมันแบบอุ้ยนอใหม่
หนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ก็ลืมไปดิบัตรต้องซื้อหน่อไม้ให้แม่อีกบัตรแปด
มันนั่นช่วง
ไม่บอกไม่กินอะไรแม่ก็ไม่ฟังเรามันจะ
ที่ผมรื้อออกเพราะว่ามันนั่น เป็นไอ้บ่ได้ดูแลนะครับผมก็เลย ส่วนเพิ่นรื้อออก ตะกี้สมัยตะกี้ก็เรียนอยู่เนาะก็เลย รื้อออกก่อนซะคันคิดอยากสิปลูกใหม่ก็ เราจั่งหา ช่องทางหา พันธุ์มาลงใหม่ซั้นดอก ก็เลยพากันรื้อออกครับ3บล็อก3แปลง เหลืออยู่อันนี้ เอาถุงมา ถุงมาใส่ มองหันเป็นเล้าหมูครับเป็นฟาร์มหมู ปลูกไว้หลังฟาร์ม ตะกี้อีหลีหม้องนี้นี่เฮ็ดไอ้เป็นป่าชะอมครับ ใส่เลย ชะอมไร้หนาม บ่มีภาพเก่าให้พี่น้องเบิ่งตะกี้สมัยตะกี้ผมก็ทันได้ใหญ่อยู่แต่ว่าจำความได้หม้องนี้มันเป็น ป่าผักขาเก่าครับ หลังฟาร์มผมเนี่ย เอาใส่ พูดแล้วเอาไปแบ่งให้ย่านำ
ไงตอนนี้มันไง
นอสนิงแกงได้อยู่นี่กำลังแซ่บ เบิดบ่ล่ะเราเอามาสอบเดียวนะ เบิดบ่
เหมือน
เดี๋ยวเอาพุ่น มาเอาหยิบใส่เอาสิเอาหามให้มา
ขายขนมกัน
เอาหยิบมาใส่ บ่ใช่มาเบิ่งจักมื้อวะนอเงี้ยลักยาวมัน เอ้ไป
ไม่ได้มาเบิ่งไม่ได้มาเบิ่ง
จักมื้อวะเป็นอาทิตย์เลยบ่
อาทิตย์นึงละ เป็น 3 อาทิตย์ละ
แม่นบ่ เราเฮ็ดงานในฟาร์มหมูเราเหลียวสอดมาก็เห็นหลายอยู่เราบ่ได้มีเวลามาเบิ่ง
ข้างหลัง
เอื้อโอ้ย
มันจะ
บ่ เออมันนอน้อยอยู่นั่น เอาส่ำนี้ก่อน
ไม่ต้องแข็งแข็ง มันนี่ป้าเฮ็ดงานยังไงเนี่ย
หลายแล้วเนาะ แบ่งหน่อน้อยไปให้ย่า
น้องเงาหายาก
พอได้แกงเออ เป็นหน่อไม้ส้ม
มันนี่นะคะ
ให้ย่าเฒ่าเฮ็ด
มันนี่นะคะคือว่าระเบิด ก็เขียนลงไหม เดี๋ยวไปหามันอีกตอนหนูจะนี่
บ่มีเราก็ปลูกพอได้กินก็ได้กินอีหลีแหละครับบ่ได้ซื้อเขาเดะล่ะครับ ใส่ๆ
ฮะ
ไปไสมีอยู่บ่
เจอ
ไงบ่ จัดไป ออกได้บ่ล่ะอยู่ในแท้
ไม่มันยังหรอ ผมกำลังหาหมูก็
เออ แก้วนอนอีกเอารถเนี่ยครับ ปีนทำลงเลยเนี่ยทำตำๆเนี่ยนอนข้างกันนะ เออ แก้วนั่นละกำลังแซ่บเลยเนาะท่านนี่มา อ้อมเมืองคุณมีวะ มีไหมมีไหม มีนำมาเลย โอ้ยพี่น้องเต็มถุงปุ๋ย อ่ะเนี่ยครับ 4-5 ปีขึ้นหลังเนี่ยพ่อกับแม่ ผมแล้วก็ขายหน่อไม้เด้ ก่อนเข้าฟาร์มหมูนี่คืออาชีพหลักของเราก็คือเขาไอ้เฮ็ดคอกหมูนะครับเลี้ยงหมู ก่อนที่เข้าฟาร์มนี่เรามาเอาหน่อไม้กัน ส่งแม่ค้าตะกี้ เหมือนโลละ20ซ้ำตั่วเนาะ โลละ20ซั่นเด้เพิ่น สมัยผมเรียนอยู่ปีหนึ่งปีสอง นั่นแหละมัน ต่อมามันบ่มีเวลาดูแลครับ ก็เลยชวนเลารื้อออกก่อนซะมันบ่ได้ดูแลมันรกโพด นี่ล่ะมันกอมันเป็นกอจั่งซี้ล่ะแล้วก็บางต้นมันก็สิตายไปจั่งซี้ล่ะ ก็เลยชวนเลาเอาออกก่อน
แก้กันวะ
ไสเอาเลย โอเคไป อีกบ่เอาหักมา แม่นเต็มกระสอบ เป็นราคาเลยครับตะกี้ แถวเว้า ง่ายๆแนวในอำเภอกุดจับ ตะกี้มีฟาร์มหมูอีกหลังหนึ่งครับของยายเพิ่นเฮ็ดก่อนอยู่ ผมก็ สนใจนะครับพ่อกับแม่ไปเบิ่ง นำเพิ่นมา ก็เลยตัดสินใจพากันไปเอาพันธุ์มาลงปลูกครับ ปลูกก็ได้ขายเดะล่ะ
มา ให้เพิ่นต้องมึงคู่อยู่ตาเนี่ย
อ่ะโอเค ฮะ อ่ะถือกล่องเดี๋ยวเอาไม้ขึ้นรถครับ โอ้ยพี่น้องเว้ยกูนะ เต็มกระสอบอายะครับ โอ้ย
หนักหนักหนัก
จบไปได้ละ
ขาย ได้เงินเป็นจักบาทละ
ก็คือบอกเสียงมาแต่ เอาแป้งดอย
มันเป็นไงเนาะ
เอารถไถมาแล้วเขาปลา สลิงมาบ่ได้
อันนี้เร่งมากก็ดีแล้ว
สลิงมาบ่ได้ครับ ฝนตกมันลมทั้งหกพร้อม ไปครับ ไปครับ
ไปกันฮะ ไป
ทางหกนะได้เอารถไถเข้ามาสลิงเข้ามาบ่ได้ ติดแฮะ
บ้านมีหมอละเพชร
นะ
หมอละเพชรเนี่ย
เสียของพ่อพี่
ออยอันบักใหญ่ออย
เสียของพ่อ
หลาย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 แล้ว
โอ้ยปลาสัตว์กันเลย หก นี่ก็หน่อไม้ครับ หน่อบงไอ้บงหวาน เบิ่งเอารถทางเข้ามาพวกเขา ว่า
ไป
เอ๊ะ
สองตัวครับ บักมันกับบักแบ่ครับบักมันกับบักแบ่ มันกับอีแบ่ครับเมียมันครับเมียมัน เออมาตัดห้างยังลีกแกลีกแก
ไป
ลีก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 
ง่ายๆไปกินอย่างนี้ เอาสิวานกาแล้วมืออื่น เดี๋ยว ให้มาวานลานวันนี้มากัน นะครับตะกี้มองนี่เฮ็ดปลาไผ่เบิดแล้วนี่ออก กินได้ เพิ่งออกได้2-3 ปีแล้ว
วัน
เออ
มันยางมานั่ง แก่ถามหา ว่าปั่นเขาคอกหมูหรือเขาคอกหมูครับ งานใหญ่ครับงานใหญ่ เป็นบนตะวีครับ ทำไมไงครับมือว่านกับเก็บไปกิน
ไม่ได้ไปเบิ่งเรื่องละกอ
เบิ้งนะครับ มือว่านเบิ้งน่ะ
นี่ว่ะ
นี่ครับ หลายหลายหลาย
เอากอนี้
มังกรนี่ก็เบิ้งนะ มีอยู่
ครับตอนนี้เอาไว้สองบ่อนี่แหละก็ไม่
อันนั้นไม่ยังนะ
หน่อไม้ไงหน่อไม้ หน่อไผ่จีน หน่อเป็นปูนนะ อยู่โรงเรียนครับเดี๋ยวปลูกมะเขือเทศ
ปลูกมะเขือเทศอร่อยอร่อย
เพื่อกับปลูกมะเขือเทศเชอรี่
เพื่อนสนใจเสียบนะครับบ้านสวนมาหากินข้าวกินปลากินน้ำยังเนี่ยครับ คุณครับกอไผ่หนึ่ง กอไผ่หนึ่งเอา ครับไปซื้อไผ่ป่ะ จอดรถจอดรถห้อง ซื้
จอด
อไผ่ป่ะ
เอาลงครับรถจอด
แล้ว แต่เดียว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  ซื้อไข่ป่าโอ้มาแบ่งพี่แจ็ค มาแบ่งไหมครับ
ฮะ
แบกไข่ป่าเบิ้ง ไป
ไป
ซื้อไผ่เฮ้าซื้อไผ่ อะไรล่ะป่านะ มาเบิ้งครับพี่แจ็คว้ายหลาย เดี๋ยวเบิ้งแม่
แม่มึงเนี่ยกูจะได้นอนตี
มันนี่หามเขาควักมึงเลยมันนี่นะ จัดชุดใหญ่เลย
บักคักอันจะน้อยอันน้อยง่าย
หลายอยู่
ไม่สม ไป นี่แหละเห็นไหม เอ๊ะ โอ้โห แก้ว แก้วแก้ว